เฮ้ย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 แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก
เฮ้ย เอาให้เห็นหอเอนข้างหลังด้วยหนึ่ง
สูงกว่านี้อีกหน้ามันบานเอาอีกสูงอีก
สอง โยนไปเลยดีไหม
โยนเลยได้ปะขึ้นฮอถ่ายเลยได้ปะ
เออก็ได้นะ ก็แบบว่าก็ได้นะเดี๋ยวก็แป๊บนึงเข้ารายการแล้ว
ถูกต้องถามตอบ
ถามตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษากับครูเบิร์ต
เกี่ยวกับภาษา และครูจอย
ในช่วงภาษา
ฮายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้
Where is Mara
อะไรนะ
Where is Mara
เยอะแล้วจ้า
สวยปะ
สวยที่สุดในโลกกว้างอ่ะจริงๆไม่มีใครเทียบได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่นี่สวยไหม
ก็ใช่ไงข้างหลังไงสวยที่สุดในโลกกว้างเลยไม่มีใครเทียบได้ไม่ได้ชมครูจอย
ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะชมฉันเลยเหรอ
ใบเลยไม่มีอยู่
ร้ายกาจอ่ะคุณผู้ชม
ในซิลิบัมเลยสักนิดเดียวไม่ได้คิดออกมาเลย
เอาจับ ฝั่งใต้หอเอ็นเลยไหมแล้วก็ดินกบกบกบทับให้หมดเลย
นะ อย่าทำคนงามขนาดนี้ <laughs> นะเราจะบอกใครจะไม่รู้จักครูเบิร์ต Google บ้างนะครับเบิร์ตประเทศไทยนะ
จ้า จ้า
วันนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีด้านหลังของเราคืออะไร
หอเอ็น
ไม่ใช่ศาลพระภูมิเหรอ โอ้ย
อันนี้หอเอ็นนะคะหอเอ็น
หอเอนเมืองปรีซ่านั่นเองกรุงโรมประเทศ
ใช่ อิตา
อิตาลี
ลี
นั่นเองนะครับ
โอ้
จะบอกว่าเนี่ยมาเที่ยวกันประวัติศาสตร์ของมันมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
โรมันเนาะโอ้โห สวยงามมากคุณผู้ชมที่นี่จะบอกว่าเอาเป็นอะไรอะหมัดกัด
โอ้ยคัน คันหูเปล่าคันหูคุณผู้ชม
<laughs> คันหูค่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> คันหูนิดๆเบาๆนะวันนี้กรุบกริบ
แล้ว อากิงอยากจะเข้าไปเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
อุ้ยด่ามา
เขาบอกว่าน้ำหนักเกินเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวหอเขาจะเอ็นกว่าเดิม
ว่าแล้วเขาคงไม่ให้คุณเข้าหรอกคุณจอย
แรง
อันนี้มาก็แบบใหญ่ๆเบอร์ๆอยู่อะไรอย่างงี้
คุณผู้ชมกัดตลอดเลยอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวขำๆน่ารักกรุบกริบเบาๆนะครับ
เอางี้ดีกว่าก่อนที่จะให้คุณผู้ชมรู้จักกับ
อ่ะฮะ
หอเอนให้มากกว่านี้คุณผู้ชมมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้มีคำภาษาอังกฤษคำใดเป็นคำแรกที่จะมานำเสนอ
คำแรกเลยก็คือหอเอนเมืองปรีซ่านั่นเอง
ภาษาอังกฤษว่าอะไรฝรั่งเขาพูดว่าอะไร
ภาษา ฝรั่งเขาพูดว่าคุณผู้ชมออกเสียงตามนะครับอ่ะฝากหน่อย
จ้ะ จ้ะ
นะภาษาอังกฤษ
เราโยนเลยไหม
ก็ดีนะ
อ่ะเราเก็บก่อนนะอ่ะเราเก็บต่อ
ก็ดีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะ คำว่าหอเอนเมืองปรีซ่านะครับออกเสียงว่า
ค่ะ
Bell of Pisa Bell of Pisa
แปลว่า
หอเอนเมืองปรีซ่านะครับ
สำเนียงได้มาก
Bell of Pisa อ่ะลองอ่านลองพูดพร้อมกัน one two three Bell of Pisa เก่งมากนะครับ
ค่ะ สุดยอด
ก็คือหอเอนเมืองปรีซ่านั่นเองว่า
เฮ้ย ลืมบอกว่า หนุ่มอิตาลีหล่อมากเลยอะ
จริงดิ เว้ยแต่คงไม่หล่อเท่าหนุ่มไทยหรอกว่าไหมคุณผู้ชม
ไม่ ฉันชอบหนุ่มอิตาลีนะขนาดนี้อะ
โอเคงั้นไปเลย
หล่อ อะต่อ
แล้วใครจะพูดภาษาอังกฤษให้เธอ
เออโอเคโอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวมีการน้อยใจคุณผู้ชม
คราวนี้พอได้หอเอนเมืองปรีซ่าแล้วใช่ไหม
ขอคำที่สอง
คำที่สองคำว่าหอคอยนะครับ
ค่ะ หอคอย
หอคอยหอระฆังนะครับหอคอยเราใช้คำว่า tower
อ๋อมีใช้คำว่า tower เหมือนกันเลยก็เคยได้ยินแต่ก็คือหอคอยใช่ไหม
อืม tower ใช่แล้วอ่ะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
พร้อมกันทางบ้านนะครับ tower
tower
tower คือหอคอยนั่นเองนะครับแต่ถ้า
หอคอย ทำไมใช้คำว่า tower บ่อยอ่ะเห็นที่ไหนที่ไหนก็บอก tower tower ก็คือสูงสูงอย่างนี้เหรอ
สูงสูงเงี้ยเป็น tower คือหอคอยได้เลยนะครับ
เป็นทรงสูงสูงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือสูง อันนี้คือเน้นคำว่าสูงนะครับ
อ๋อ
เราเรียกว่า
งั้นครูจอยก็ต้อง tower ละสิ
หอคอย อ๋อไม่นะครับ อันนี้คือ building ธรรมดา คือตึกรางบ้านช่องธรรมดานะครับ
อุ๊ย
หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้ story 2ชั้นขึ้นไป ไม่เยอะเท่าไหร่
ขอสามชั้นได้ไหมคุณผู้ชมตอนเนี้ย
อ่ะนะครับ ต่อมาคำต่อมานะครับคำเดียวกันเลยนะครับคำว่าหอคอยหรือว่าหอระฆังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ออกเสียงว่า belfry
อ๋ออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
belfry อ่ะออกเสียงพร้อมกัน
อืม
ดูตามข้างล่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
belfry
เบลฟิ
ครับก็คือหอระฆังหรือว่าหอคอยนะครับ
อื ม
อืม
รู้ไหมว่าทำไมครูเบิร์ตถึงต้องเอาคำว่าระฆังมาคุณผู้ชม
อืม
คำว่าระฆังนะเป็นเพราะว่าหอเอนนี้เป็นหอที่มีระฆังอยู่ข้างบน
อืม อืม
อือหือ
ก็คือแสดงว่าตอนแรก
ทำไมต้อง
แล้วคุณ คือคุณผู้ชมคือเราก็ใส่
ค่ะ
feeling เข้าไปเนาะให้มันดูแบบเออน่าฟังน่าชมเราก็ใส่อือหือเข้าไปอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจใช่ไหมโอ่เค
เออ ใช
ก็คือว่า
เออ
หอเอนเนี่ยเขาสร้างมาเป็นหอระฆังค่ะเพื่
อืม อืม
อการทำศาสนพิธีของคาทอลิกนั่นเอง
อืมก็คือคริสต์นั่นเองใช่ไหมศาสนาคริสต์นั่นเองนิกายคาทอลิก
ใช่ ใช่ อืม
อ่าคือไว้เวลาตีไว้ตีระฆังอย่างเดียวเหรอเรียกชาวบ้านประชุมอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนผู้ใหญ่ลี
หอ ก็ไม่รู้
อ๋อ
ไปถามสมัยโรมันไหม
อ๋อโอเค
หรือว่าไปเคลียร์กันทีหลังไหมเบิร์ต
นะครับหอระฆังประวัติศาสตร์ของความที่เป็นหอระฆังของศาสนาคริสต์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับหอระฆังมีไว้ตีระฆังหรือว่าลั่นกระดิ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้เวลาสวดมนต์หรือว่า
ค่ะ อืม
เข้าโบสถ์นะครับเป็นเวลาที่เขาประกอบศาสนพิธีกันนั่นเอง
อื ม ครูจอยเพิ่งรู้เพราะครูจอยพุทธศาสนาเต็มที่
นะครับ อืม นะครับ
ไม่เคยไม่รู้
หรือว่าเป็นแบบเวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายของหมู่บ้านต่างๆเงี้ยอย่างเช่น
อ๋อ
some village เงี้ยสมมติว่าเขามีแบบเหตุการณ์บางอย่างเขาจะเรียกหมู่บ้านประชุมเขาก็ตีเหมือนผู้ใหญ่ลีบ้านเรานั่นเองตีกลองประชุม
เหมือนกันใช่ปะ
ชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
แดนเลยไหม
ที่สุดเอาเลยไหม <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมค่ะหอเอ็นที่เห็นนี้นะคะมีทั้งหมด8ชั้นด้วยกันค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้นะสร้างมาแล้ว4ชั้น
ก็ เดี๋ยวไม่ได้อะไรอืม อืม อืม
คือก่อนแรก แบ่งเป็นส่วนอะคือว่าตอนแรกสร้างได้3ชั้นครึ่งไม่ถึง4ชั้นนะคุณผู้ชมได้แค่3ชั้นครึ่งแล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยก็คือบันไดแต่ทีนี้พอสร้างปุ๊บเกิดปัญหา
อืม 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 อืม
ดินยุบตัวเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวก็เลยยุบก็เลยเอนพอเอนเสร็จก็มีการแบบปรับปรุงสร้างโอ้ทำนู่นทำนี่ก็จนกระทั่งเพิ่มเติมมาอีกจนกระทั่งครบทั้ง8ชั้นแต่ว่าก็เอนไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้เอน
อืม อืม ก็ยังเอนอยู่
ใช่
อืมก็แสดงว่ามันเป็นเพราะว่าส่วนของดินนั่นเองดินเหนียวที่อยู่ข้างในภายใต้ฐานของหอเอนเมืองปรีซ่านั่นเองที่ทำให้หอนั้นเอนใช่ไหมอืม
ใช่ อืม ใช่ค่ะแต่ว่าคือมีวิศวกรที่เขาชำนาญอะไรเงี้ยเขาก็มาขุดดินรอบๆรอบๆรอบๆเลยนะเพื่อที่จะให้มันเกิดแรงแบบจุดศูนย์ถ่วงอะไรสักอย่างนี้แหละทำให้มันสมดุลกันทำให้มันไม่ล้มไม่ถล่มลงมา
อืม อ่ะฮะ อ๋อ อืม แล้วมันมีโอกาสจะถล่มไหม
มันก็มีถ้าเกิดว่าพ้นขีดผ่านของศูนย์ถ่วงนั้นอ่ะ
มีโอกาสใช่ไหม อืมตรงนั้นมันก็จะถล่มลงมาใช่ไหมอืม
ใช่ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากอะครูจอยก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่าไหร่
อืม ใช่ นะครับคืออืมก็ดูอยู่
เข้าใจนะ
อ่าฮะก็ดูจากอืมฮึนะครับเข้าใจอยู่
เออเออ <laughs> อย่าสิ
นิดนึงอ่า วันนี้ทิ้งท้ายก่อนทิ้งท้ายก่อน
อ้าว ยังไม่หมดรู้จักกาลิเลโอไหมคะคุณผู้ชม
ยังเหรอเอาจริงดิ รู้จักสนิทกันเลย
กาลิเลโอนะมาใช้ที่นี่เป็นศูนย์วิจัยเลยนะจ๊ะ
อืม จริง
โยนหินสองก้อนพร้อมกันแล้วมันจะตกถึงพื้นพร้อมกันหรือไม่นี่แหละกาลิเลโอมาทำที่นี่
ไอ้ยะ ที่ปีซ่าเลยเนี่ยนะไอ้ยะ
ใช่กาลิเลโอเลยดังเลยจ้า
Amazing ปีซ่า
สุดยอดจ้า
จริงๆที่สุดอะ
ไปถ่ายรูปกันดีกว่าเบิร์ด
ไปเลยเดี๋ยวก่อนก่อนจะจบเราจะ
ค่ะ
ขอฝากคำว่าเอนก่อนเอนเอียงแล้วกันหอเอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ใช่เอ็นว่าภาษาอังกฤษว่า
อ่ะคำว่าเอนภาษาอังกฤษนะครับออกเสียงพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
askew
โอ้ยยากอ่ะเอาใหม่
พร้อมกันอ่ะ one two three askew
ascute
yes askew
ascute
ใช่นะครับเป็น adverb นะครับก็คือเป็นคำว่าเอนเอียงนั่นเองนะครับหอเอนนะครับเอนหรือเอียงนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะไป ascute กันดีกว่า
เราไปเอนเอียงกันดีกว่านะเรามาเอนเอียงกันเลยทีเดียวเดินเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเขาบอกโคน้องน้องค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ
ใส่กันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนดีกว่าเนอะจบแล้ว
ไปดีกว่า
ไปถ่ายรูปก่อน
ดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนกัน วันนี้นะคะเราก็คงต้องไปกันก่อนแล้ว
ใช่แล้วเป็นที่น่าเสียดาย
คนสวยของหล่อของเราคงจะต้องไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็สิ่งสวยงามแบบนี้อ้าวพลาดไม่ได้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าพลาดไม่ได้นะติดตามว่าเราจะไปกันที่ไหนใช่แล้ว
ต้อง เวทีหน้าพลาดไม่ได้จริงๆนะสำคัญมาก
จริงๆสุดยอดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอด
อาทิตย์นี้ก็พลาดไม่ได้ เราต้องไปขึ้นบันไดก่อนแล้ว
จริงๆ
บันไดอยู่ตรงไหนอ่ะ
จริงๆเดี๋ยวขอไปให้เราไป
ไปแล้วนะ
ไปกันไหมคุณผู้ชมพร้อมยังสวัสดีพร้อมยัง
สวัสดีก่อนโอเค สวัสดีค่ะ